เต็มที่ผมปกติก็ทำ Network Marketing มาปีนี้ก็ย่าง 37 ปี แล้วยิ่งอยู่ยิ่งรักครับเนื่องจากพี่สาวพาเข้าตั้งแต่อายุ
โอ้ โว้ว
15 สมัคร A ใหญ่เหมือนท่านประธานเราไม่ได้ตอนนั้น ต้องเอาชื่อของคุณป้ามานะครับ แล้วก็ยิ่งเข้าประชุมเข้า
อืม
center อะไรต่างๆรู้สึกว่าใช่เลย นึกย้อนไปถึงครั้งพุทธกาลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จริงๆ Network Marketing เกิดขึ้นเมื่อ 2,600 กว่าปี พวกเราศีลเสมอจึงได้เจอกันวันนี้นะครับ แล้วก็เป็นนักธุรกิจนักลงทุน แล้วก็ที่ผ่านมาท่านโค้ชจัมโบ้รู้สึกผูกพันกันมาก เพราะว่าอยู่ทุ่งสงด้วยกันด้วย เนื่องจากคุณกนิกาได้แนะนำตอนนั้นนะครับ ไม่มีคุณกนิกาก็ไม่มีผม แต่จริงๆแล้วรู้จัก Top Up Tourist ตั้งแต่โปรเจกต์แรกแล้วที่ภูเก็ต เพราะเปิดร้านธรรมะสมบูรณ์ เป็นโฆษกจังหวัดภูเก็ต ผู้ว่าย้ายคุณนายย้ายนะครับ เราก็จะได้รับการเชิญชวน ได้ท่านหัวหน้าฝ่ายอำนวยการสารกลางก็จะเชิญ ท่านอาจารย์ยศศักดิ์สะดวกไหมผู้ว่าย้ายต้องทำหน้าที่โฆษกในจวนก็ ทันทีเพราะมีความรู้สึกได้เหมือนได้รับใช้ พระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่ 9 พระราชินี แล้ววันนี้ได้มาพบ ได้มาลุย จริงๆผมสมัครไว้โค้ชจัมโบ้ไปที่บริษัทผมตอนนั้นผมเป็นรองประธานอยู่ ท่านก็ให้เกียรติตอนนั้นเบนซ์ยังป้ายแดงอยู่เลยนะครับ เห็นเบนซ์ท่านแล้วสุดยอด พอมาบอกเอ้าโค้ชจัมโบ้พี่คณิตแล้วโรจน์ศิลป์เนี่ยที่นั่น ท่านจะรวมตัวในการ ร้านถ่ายรูปนะครับ ผมเรียนโรงเรียนเจริญวิทยานะครับทุ่งสงนะครับ
อืม
กับโกตับนายกเทศมนตรีตอนนั้นพี่ชายที่เคารพนะครับ ร้านสวนอาหารยุวดีเจวดี เดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวพามาพบโค้ชจัมโบ้เจยุวดีเนี่ยเพราะผมสื่อสารแล้วก็ท่านบอกว่าอยากจะพบเดี๋ยวจะ
จัดไปจัดไป เออยินดียินดี
ขับรถท่าน 70 กว่าแล้วตอนนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เป้าหมายผมนะครับ เมื่อมาเจอพวกเรามาเจอของจริงและอย่าทำเล่นกันนะครับ เจอของเล่นและอย่าทำจริง ที่ผ่านมาเจอของจริงกลับทำเล่น เจอของเล่นกลับทำจริง เลยทำให้ตลปัดกันไปหมด ไม่ถึงเป้าหมายแต่โค้ชจัมโบ้ขอชื่นชมมาก ไม่ว่าบริษัทเราเจอปัญหาอุปสรรคอะไรล้มลุกคลุกคลาน โดนกลั่นแกล้ง ใส่ร้ายป้ายสียังไง โค้ชจัมโบ้เรายืนหยัดกับท่านประธานทั้งสองท่านอย่างไม่ลดละในที่สุดผลลัพธ์เห็นไหมครับ การทำอะไรแล้วแต่ถ้าเกิดทำสม่ำเสมอ แล้วพาคุณลูกมาด้วยโค้ชเจเจนะครับ โอ้โหมาทั้งครอบครัวเลยเห็นแล้วชื่นชมอย่างยิ่งเป็นครอบครัวตัวอย่าง วันนี้ผมเองก็เคลื่อนทัพเต็มที่แล้ว ท่านเองสำเร็จให้เราดู วันนี้ทราบว่า 7 ปีท่านรับไปแล้ว 70 ครับสุดยอดโค้ชเจเจกับโค้ชจัมโบ้เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
โอเคครับ
เดี๋ยวโค้ชเจเจจะได้บรรยายนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านในการที่เข้ามาทั้งน้องใหม่นะครับ และทุกท่านพวกเราสายเลือด Top Up Tourist ด้วยกัน ขอให้เราสู้ๆนะครับ ตั้งใจหวังอะไรคิดอะไรใน Top Up Tourist มาเจอของจริงและอย่าทำเล่น เจอของเล่นและอย่าทำจริง เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน แล้วพบกันที่ความสำเร็จ สวัสดีครับ